สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล มาลุ้นกันว่าวันนี้จะเสร็จไหม
ไปโยโย ไปโยลุง ว่าที่จักรยานเปิดที่ก็ยกมาบอกนะ บอกมาไอ้บอกเนี่ยวินเลยไอ้ บางทึกเหรอ บอกบางทึกเหรอ ล่ะ จะมาบอก อะไรมันมากุดพูดวินเลย
เรียวได้ขับอยู่ซาเล้งดิ
ก็วิจีเปลิมล็อกครับเอ้ย
อันนั้นมือที่
ปัวได้กว่าดวงดิ
โยมหลอนแกแรงรับจ้างขับ
รับจ้างเบะนะ เพราะปกลาที่ลนซาเล้งไปยืนอยู่มัน
โค้งวัด วัดร่มหางลูก
ไอ้โค้งเมื่อกี้ ไอ้โค้งอะ โค้งมองร้านอู่ซ่อมรถบ่มเลย จบดังเลย
มันบอก
ล่ะ มันโค้ง
ตีกาเลย บาดา ตอนกลี แต่พวกเลยกันบลองเดียวละ
เขาแก้มเรียนแล้ว
เรียนเลยครับ เรียนเลย
สัวตาย
ต้องมาบอกว่า
ต้องกลัวมึงสั่งเงี้ยเนาะ โอ้ สั่งเงี้ยเนาะ
ระวังรถเลยสัตว์เอ้ย
โอ้ย เนี่ยก็บอกที่รถไป ก็มักกองมือเขาไปอีก หัวลังก็ไป
มากองกระมูลละมึงอีก
มูกิโลกองมูกิโลแต่อะไรก็ดอก จะนอนระเบิดก็ยากอยู่
<laughs> เป็นเนินนะเลยเปิดมาเปิดไปเจอ เจอกระบูนเจอกามาดิดงแซมกว่ามาลังบ้าลังเดียวไปตะ เอาไปตะมึงอะดิเด้อ รถมาคันบ้าคันอะดิ <laughs> ปัวมือ ปัวกิน ปัวตะมึงอะไรกิน ปัวตะมึงอาบ้าน เบะบึยเกิบให้มากี่อุด เกิบเจ้าเบะอ่อนแล้ว เบะเฮิมเกิบเจ้าเบะหยับตะกาล้นมือตะกาเกียเลอะอิดนะ
เจ้า 600 แต่คันเปล่า แต่จะนอนอะไรมาเบิ้ลเลย 600 เกิบ
4 โมงจะได้ไหนนะ ไวขนาด
มาบอกกันนอกเยอะเลย
ก็เราจะทุ่งกี่ไอ้
ทุ่งเนาะ
กี่
ก็รถนอนเก
มันแค่นั้นไปมือนะ
ไปมือนะเป็นแรกกันนะนั่นเก ในไปสเก็ตเลยไปอย่าพึ่งไอ้ได้เลยไหนเด้ เฮ้ย บ่คิดเหมือนกัน
คิดนะ 600.
เอาไปโลนตัวอันดังนี้ อา ภาษีเท่ามันนะแหละเด้อ
ครับ จอน 14 เซน
เส้นละวะ
โอเค
โอ้ จะพูดกันเนี่ยวงเยอะเนาะ
โอ้ สะแพะเนี่ย อันไปนี้ สไงอันเมาะเอามาเบอะอะไรสะออด
น็อตนี่ไอ้โจ๊ะมักอีเปิ้งก็บื้นดิ ปล่อยบอยยิงก็บื้นกับปืน
เจอเลยได้เลย
กว่าที่น็อตอะ
โอ้ย ร้อยละแผ่น
ว่าอยู่เจอ อยู่ไปเออ สมมติแผ่นยังบ่มีน็อต
บ่ต้องเฮ็ด เอาตามเลย 14 เซน 4 เซนก็เยอะ
ได้เลย โอ้ เยอะเลย โอเค ตั้งที่เขาไป
ตาม
เจอได้
ไม่ได้แผ่นเนี่ยโค้ง ปากเนี่ยโค้ง อันน่ะ
นี่ วันนี้ก็มุงไม้ฝาข้างหน้านะคะ เป็นอันเสร็จเนาะ นี่ ภารกิจมุงไม้ฝาข้างหน้า
ตั้งอยู่ เดี๋ยวคนดันหนึ่งร้อย
ปอ เปอะเจเหมาะกับอากี้บกษัตริย์ ดังเวลาไรอัน จัดเยอะๆ จูได้ จูได้ เก็บของ ต่อลักอัน <laughs> เก็บของ เก็บของ เชิงก็โทรตะเมาะเก็บบึ้งก็เก็บเลย ทำงานเลยเนาะ จีจักร
เก็บแล้ว ลูกเชื่อมนี่เจ้า
จีจักรยานมาพระเอก
แม่อะไรนะ เป็นไงผิดเจ้า
อะไรเป็นกระโดดผิดล่ะ แล้ว
เป็นผิดอะไรเยอะอยู่นั่นบ้าง เก็บแล้วอะไร
เก็บตากี่ออปันตะเบียบกี่เดียยาเตอะกี่ สารเก็บออปันตะเบียบกระเริงกี่ เจาะกระสอบเจาะเยอะเนาะ
ผมก็เหลือลวดเชื่อมอีกครึ่งเส้นนะ เหลือลวดเชื่อมนิดนึงนะท่าน วันนี้น็อตตัวหมดเลยนะ น็อตตัวสุดท้ายเพิ่นยิงไปหมดเลย วันนี้ไม่ได้เตรียมว่าจะมายิงไม้ฝานะท่าน พี่ชายคนบ้านมาไม่ให้ขึ้นให้เสียง ก็เลยยิงน็อตเท่าที่มี น็อตหมดเลย เดี๋ยวจะดูเชื่อมเหล็กให้มันโอเคก่อนนะท่าน แผนกเก็บของเราก็
เตรียมพร้อม อันแผนกเก็บของ
คอนวอย
เตรียมพร้อมเสมอ อาจารย์
ตัวตีนเลยกี่เพื่อนมีตัวใจ
ผมจะมาแท็กเหล็กเอาไว้ หักตรงนี้เอาไว้ก่อน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ นี่ภารกิจวันนี้ก็เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ มุงไม้ฝาข้างหน้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ พี่มาช่วยงาน นี่ก็สวัสดีค่ะ